สวัสดีค่ะ Jan Thitirat นะคะ กันทสุด อายุ 28 ปีค่ะ ก็ชอบการแต่งหน้ามากๆ ชอบแบบชอบสุดๆ เป็นสิ่งที่ทำแล้วมีความสุขแจนเชื่อว่าสาวๆ หลายคนเนี่ยก็ชอบ แจนก็เลยอยากเอาแบบเทคนิคของแจนนะคะ ที่แจนแบบแต่งอะไรอย่างเงี้ยมาแบ่งปันกับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นความสุขของแจนนะคะ ส่วนปัญหาของผิวของแจนก็คือสิวนั่นเอง สิวเนี่ยจะชอบขึ้นแบบช่วงหน้าผากหรือว่าคางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเพิ่มความ challenge ในการแต่งหน้าโดยการที่ต้องเอาคอนซีลเลอร์มานั่งลบสิวกันนะคะ ก็สนุกไปอีกแบบนึง แต่ว่าสิวเนี่ยเขาบอกว่าใครที่เป็นเนี่ยยังมีความเป็นวัยรุ่นอยู่ค่ะทุกคน ทุกคนก็ต้องผ่านช่วงเวลาในการเป็นสิวนะคะ ก็ต้องรักษากันต่อไปในส่วนของผิว มีวิธีการดูแลหลากหลายรูปแบบนะคะ แล้วแต่ผิวของแต่ละคน ส่วนแจนเนี่ยแจนเป็นคนผิวแห้ง แล้วก็มีT-zone ที่แบบค่อนข้างมันนะคะ อันนี้ก็คือปัญหาของผิวของแจนนะคะ Beauty Blogger ที่ชอบนะคะ ชอบคุณนิกกี้เป็น Beauty Blogger สายฝอชอบเขาเพราะว่าเขาเป็นคนอวบที่มีความมั่นใจแล้วก็แต่งหน้าเก่ง ก็ยังไงฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย